ในล่าสุดวันที่ 23 มีปรับ ผมนั่งอ่าน patch แป๊บหนึ่งแล้วกัน มีปรับอันแรกเป็น Antiquarian Den อันนี้เป็นดันใหม่นะดันตัวนี้ใช่ไหมAntiquarian Den ก็คือ map ส้มนั่นแหละว่ากันตามตรง อ่านหน่อยอ่านไม่ออกได้ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่ะอันแรกง่ายๆเลย Antiquarian Den ตอนนี้มันมีตลาดแล้ว ง่ายๆก็คือมีตลาดแล้วแหละ จบสั้นๆ ก็คือมีตลาดซื้อของแล้วนะครับ อันต่อมามันบอกว่าอะไร Antiquarian ตอนนี้มันโชว์ชื่อสัตว์เลี้ยงแล้ว ที่เลือกโดย community อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าคืออะไร ผมไปดูเลยแล้วกันผมไปดูสดๆหน้างานเลย ชื่อสัตว์เลี้ยงอ๋อนี่ไงมีตลาดเข้ามาแล้วอ่าฮะเดี๋ยวก็ดีแล้วครับ ซื้อของด้านในนี้ได้เลยครบจบทีเดียว จริงๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ แต่ถ้าเกิดแล้วกล่องกูอยู่ไหนอะอ๋อกล่องอยู่ด้านนู้น อ๋อ ก็คือเอากล่องไปไว้ด้านหลัง ชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรผมไม่มั่นใจ หรือว่าเป็นชื่อ หรือว่าตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งชื่อแมงมุมก็ไม่รู้นะนี่ผมไม่มั่นใจว่ะ แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญครับ อันเนี้ยนะ โชว์ชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างผมว่ามันเลอะเทอะไม่สำคัญครับ มาดูอันนี้ดีกว่า ผมถามผมรู้ไหมผมก็ไม่รู้ผมก็translate มาเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> อันนี้ใน The Deep นะ อันนี้คือในดันเลยนะมันบอกว่าการเปิดหีบเล็กหลังจากเสร็จสิ้นห้องจะทำให้ได้รับ stack แก่สมาชิกทุกคนที่อยู่ในระยะ น่าจะ feel เหมือน feel คล้ายๆ Abbey ป่ะครับ น่าจะเหมือน Abbey นะแบบว่าเคลียร์ห้องเสร็จแล้วก็ได้ buff อะไรประมาณนั้น นี่ว่างมากเอาพระมาโซโล่เอาวะโอ้โห เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ เดี๋ยวมี combat balance change อีกด้านล่าง อ่ะ อันนี้ผมจะอ่านแค่ดวนที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วกัน อันนี้สำคัญ อันนี้แชทดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยกูเน้นให้อะไรใหญ่ๆ มันบอกว่าในระดับสุดท้ายของ The Deep กุญแจเพิ่มเติมจะปรากฏหลังจากที่ผ่านไป 10 นาที และทุกๆ 3 นาทีหลังจากนั้น หากห้องนิรภัยสมบัติยังไม่เปิด หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า คือปกติอะดันสุดท้ายใช่ไหมนึกถึง The Deep นะ The Deep ชั้น 3อะที่ว่าพอเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วอะมันจะมีกุญแจ 5 ดอกใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือกล่อง The Deep ตรงกลางใช่ไหมแล้วมันจะมีไอ้เพชรเม็ดๆอะไอ้ที่มันแบบว่าเป็นเม็ดๆเล็กๆอะให้เราเก็บกระจาย 5 อันทั่ว map ใช่ปะตอนนี้คือมันหมายความว่า เอ้ย คือหลังจากที่กล่องปรากฏใช่ไหมไอ้เพชรมันจะเกิดขึ้น 5 อันใช่ปะสมมติว่าทีมผมนะ สมมติมีทีม A กับทีม B ใช่ไหมสมมติทีม A เป็นสีแดงนะแม่งเก็บหวบไป3อัน แล้วจากนั้นทีม B แม่งเก็บไป2อัน นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้ทีม A ทีม B สมมติว่ามันไม่สู้เลยนะ ก็คือกล่องอะมันจะไม่มีทางเปิดได้ใช่ป่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนมาส่งกุญแจ แต่ทีเนี้ยก็คือหลังจากกล่องเปิดปุ๊บอะมันจะนับ10นาทีเว้ย แล้วหลังจากนั้นอะเพชรมันจะสุ่มเกิดขึ้นมาอีกเม็ดนึง คือเพชรจะสุ่มเกิดอะแล้วหลังจากนั้นทุกๆ3นาทีก็จะสุ่มเกิดเรื่อยๆ หมายความว่าอะไร สมมติไอ้เหี้ยทีม A แม่งทีมแรดใช่ปะแม่งมันเก็บมาแล้ว3ดอกแล้วพอมารอ รอ10นาทีปุ๊บมันก็แค่ไปเก็บเพชรเพิ่มเป็น4ดอก แล้วก็รออีก3นาทีไปเก็บอีกเม็ดนึงเป็น5ดอกแล้วแม่งก็มาเปิดประตูได้เว้ย คือมันไม่จำเป็นต้องไปกระทืบจากทีม B สีฟ้าเลย อันนี้ผมมองว่า อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะปกติก็คือต้องเก็บกุญแจให้ครบ5ดอกแน่ๆใช่ไหมยังไงเราก็ต้องไปแย่งจากอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ปัญญาอ่อนครับก็เล็กๆน้อยๆก็คือ coffer ก็ง่ายๆคือกล่องเล็กๆอ่ะมันจะไม่แสดงไอคอนให้เห็นแล้วเราต้องไปใกล้ๆ ก็แล้วก็มีอันนี้นิดนึงก็คืออันที่ผมบอกอะว่าทำไมมันถึงไม่เพิ่มแรงเข้ามาตอนนี้เพิ่มมาแล้ว เป็นนี่ไงเดี๋ยวนี้ Flame the Deep ใครอยากจะรีบ <laughs> ใครอยากจะหล่อเท่ก็ ไปเล่นซะ อยากหล่อก็ตอนนี้แหละเชิญครับเชิญครับ <laughs> แล้วก็ Journal อันนี้ผมข้ามแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร น่าจะเล็กๆน้อยๆ UI ก็ UI ครับช่างมันเถอะ มาดูที่ Combat Balance Change ดีกว่า อันนี้สำคัญจัด สบายนะพี่ดีมากถ้าไม่ติดตรงมานะอ๋อหมายถึงพระใช่ปะ อ่ะ Battle Axe โดน nerf ครับ ผม translate เลย ความเร็วของกระสุนปืนลบ 9% และเพิ่มความน่าเชื่อถือในการตรวจสอบการยิงผมไม่รู้นะว่าไอ้อันหลังแม่งคืออะไรแต่ที่แน่ๆก็คือ ulti Battle Axe อะออกช้าลง 9% ขวานน่าจะวิ่งช้าลง 9% โดน nerf Great Curse ถ้าถามว่าคืออะไรใช่ไหม Curse ก็ไม่มีคนเล่นอยู่ดีครับลด cooldown มา5วินาที อือฮึ เพิ่งทำ110อือฮึ <laughs> โดน nerf ไป5วิก็ เอ้ยไม่ใช่โดน nerf ได้ buff ไป5วิก็เท่านั้นนะผมว่าไม่ได้สำคัญอะไรอันนี้สำคัญนะ Flameworker นี่ Flameworker นะแชท ตัวนี้นะ ฮอตฮิตใน solo mid มาก Flameworker เรียกได้ว่าทุเรศเลยแล้วกันเป็นอาวุธที่ทุเรศเลยแล้วกัน ง่ายๆครับตอนนี้โดน nerf ไปแล้ว มันบอกว่า ulti เนี่ย cooldown เพิ่มขึ้น10วินาทีจาก30เป็น40ใช่ไหม แต่ว่าได้ cooldown refund เพิ่มขึ้นจาก25เป็น40เฮ้ยพี่ มันหมายความว่าอะไรใช่ปะหมายความว่า Flameworker อ่ะคือถ้าเกิดเราไปเล่นไล่คนเหมือนเดิมเราเอา ulti ยิงคนใช่ไหม ก็คือ cooldown มันจะลดลงเยอะงั้นก็คือแบบว่า แทบไม่โดน nerf แล้วกันถ้าเกิดเอา ulti ไปยิงคนนะผมย้ำว่าถ้าเอา ulti ไปยัดหน้าคนอะ cooldown จะเท่าเดิมไหมอาจจะห่างจากเดิมแค่วิสองวิแต่ถ้าเกิดเราเอา ulti ไปยิง creep หรือแบบว่า พุ่งหนีทางอื่นอะ cooldown แม่งจะเยอะมากครับเพิ่มมา10วินาทีซึ่งสำคัญมาก ไม่นานแล้วผมเพิ่งทำไฟ awake ไป <laughs> ผมก็มีเว้ยผมก็มีเดี๋ยวผมให้ดูผมก็มีเหมือนกัน ผมก็มีเนี่ยผมก็มี <laughs> ไม่ใช่ว่าผมไม่มีผมก็มี ความช้าลงครับ นิดนึงง่ายๆก็คือมันหนียากขึ้นเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือหนียากขึ้นแต่ว่าไล่เหมือนเดิมครับ สายและเดอะดิฟขอประท้วง Frost Staff ถ้าถามว่าปรับอะไรมาใช่ไหม Frostbite คืออะไร Frostbite คืออะไรวะผมก็ไม่รู้วะ Frostbite คืออะไรวะ ดูแป๊บ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น skill แรกนะ อ่ะ Frostbite คือ skill นี้ โอ้ตอนนี้ก็คือปรับเป็น หลังจากยิง skill 1ไปแล้ว3ดอกใช่ไหมเดี๋ยวผมจำดู ก็คือ remove bonus damage ออกโอเคแล้วก็คือถ้าเกิดยิง skill แรกอ่ะโดน3ครั้งภายใน 2.5 วินาทีอ่ะ จะ stun ได้8วิผมย้ำนะว่า stun นะไม่ใช่ root นะ stun ได้ 0.8 วิครับ ก็ เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะ Life Torch อันนี้เหมือนจะ nerf ป่าวะ Healing Damage per tick ลดลงเยอะนะ76ไป55กี่เปอร์เซ็นต์วะ ไม่คิดเลข 70หารด้วยหารบอกว่าผมจำไม่ได้วะ เป็นละ เอ้ย แป๊บนะลบยังไงวะเนี่ย เฮ้ยผมคิดไม่เป็นว่ะ คูณ100มั้ง เหมือนว่ามันจะโดน nerf ลงมา 38% มั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิดผมใครเก่งคณิตผมไม่ชัวร์แต่โดน nerf ก็คือ heal ช้าลง tick เขาเยอะขึ้นก็คือยืน heal นานขึ้นครับ จาก2วิเป็น3วิก็คือโดน nerf นั่นแหละ แต่ว่าได้ระยะ heal เพิ่มขึ้น2เมตร cooldown เนี่ย cooldown เพิ่ม5วิครับอันนี้ nerf แต่ครับแต่ เพิ่มความเสียหายให้คนที่เรา heal ด้วย 15% อ่ะแม่งจะสื่อว่าอะไรอันเนี้ย ผมว่านะมันจะสื่อว่าถ้าเกิดคุณ heal แค่ครั้งเดียวอะกด ulti แค่ครั้งเดียวอะ ดีขึ้นครับ คือคนที่ heal อะมัน damage แรงขึ้น 15% เว้ย แต่ว่าถ้าเกิดเล่นแบบว่าใน Hell Gate นึกถึงใน Hell Gate นะที่แบบว่าตีนไปตีนมา heal หลายรอบอันนี้ผมว่าโดน nerf ยับเลยแหละ เพราะว่าตัว Life Torch อะแม่ง heal ตัวเองมันจะเอา damage ไปทำไมถูกต้องปะ เออมันเอาไว้ heal เพื่อนนะ อะไร All Holy Staff Smite อะ Smite โดน nerf แล้ว เบาลงมาเยอะนะ เนี่ยครับเบาลงมาเยอะครับก็อันนี้น่าจะ nerf พวก Corrupt nerf Corrupt แล้วก็ Mace อะไรวะ Eye of Storm อันใหม่ปะวะผมจำไม่ได้ Eye of Storm Eye of Storm ไม่ใช่ เอ้ยอันนี้เปล่าวะ อ๋อใช่ ulti อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า แต่แรกมันเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น cooldown ลดลงครับแล้วก็ slow เพิ่มขึ้นเหมือนจะ buff นะ เหมือนจะ buff ครับ แล้วก็อะไรอะ Quarterstaff Fatal Blade ตัวอะไรวะ Black Monk Steve ตัวอะไรวะเนี่ยผมไม่คุ้นเลยวะ อ๋อ นี่ไง Black Monk ก็คือ ulti มันโดนอะไรเนี่ย ulti มัน area เหลือ3วิแต่อุ้ย damage แชท ดีแล้วครับ มันโดน nerf มาไม่มีคนเลยแชทดู damage เพิ่มขึ้น3เท่ากว่านะครับ เพิ่มขึ้น3เท่ากว่าและ damage อุ้ยเพิ่มอีก10%นะ อุ้ย damage buff อุ้ยผมว่า ไอตัวนี้นี่ได้ buff มานะเนี่ย แรงขึ้นเยอะมากๆครับ ต้องดูว่า อุ้ยแต่แรงเยอะจริงครับ จาก25เป็น80อะครับ แรงขึ้นแบบจัดจัดอะ ต้องรอดูครับว่าโหดหรือเปล่า แต่ผมไม่เคยเห็นใครเล่นมานานมากแล้ว Iron Shade อาวุธอะไรวะ นี่นะ ผมไม่ มันทำอะไรวะ ตัวนี้มันก็ไม่มีใครเล่นอยู่แล้วอะ damage per tick แรงขึ้นเพื่ออะไรครับ add แล้วก็ add armor แล้วก็ magic resistance 5วิก็ผมว่าเหมือนเดิมครับ buff damage มาคนก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี Energy Shaper อันนี้ตัวอะไรอะ Steel Gate Staff ตัวอะไรวะ ตัวใหม่มั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ ใช่ ก็คือน้องเมดูซ่า เมดูซ่าโดนอะไรเนี่ย เมดูซ่า skill ulti มันนั่นแหละ tick เขาเพิ่มขึ้นเป็น4ครั้ง damage แรงขึ้นเหมือนจะเท่านึง แต่ถามว่าโหดไหมก็ ง่อยเหมือนเดิมครับ อันนี้โดนอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้ เป็นเฮล เป็นไอเนี่ยค้างคาว น้องค้างคาวโดนอะไรวะ ผมดูแป๊บ โอ้เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้อันนี้ดู อันนี้เหมือนจะโดน nerf นะครับ เหมือนอันนี้น่าจะ nerf หนักนะ ไอตัวค้างคาวอ่ะ เวลามันตายมันจะเกิดใหม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้คือต้องมี3ชาร์จถึงจะเกิดได้ โอ้ แล้วก็อะไร รักษาตามการเปลี่ยนแปลง 18%ของมันที่สูงสุด อ๋อ โอ้ อันนี้ nerf นะเนี่ย ลูกรักโดน nerf หมดเลยขอประท้วง อันนี้ใน Hell Gate นี่น่าจะ มีจุกครับ คือเหมือนแบบว่าสมมติว่าเล่นไอตัวค้างคาวใช่ปะ แล้วสมมติคุณมี3 stack คุณต้องเลือกแล้วนะว่าจะยิงอันเนี้ย ไอยิงเม็ดรัวเนี่ย พอยิงเม็ดรัวใช้3ชาร์จ หรือว่าจะเก็บเอาไว้ชุบตัวเอง คิดหนักละ คือถ้าเกิดเราใช้3ชาร์จ ยิง ulti อ่ะ ก็คือเราจะตายห่าแน่นอน วันนี้แย่ละอันนี้แย่ละ อันนี้คนคิดหนัก โอ้ย Spear Spirit Hunter Spirit Hunter ลบ return damage over time ออก แล้วก็ damage per tick มันดีขึ้นไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าดีขึ้นหรือแย่ลง ผมไม่เคยเล่นเลย ขอ no comment แล้วกัน อันนี้ no comment แล้วกัน Frost Pulse Browser โดนอะไรวะ ปรับมาเยอะนะเนี่ย Frost Pulse Browser Auto Attack อ่านไม่ออกว่ะ รูปแบบการโจมตีอัตโนมัติ What เหมือนจะปรับ normal attack นะครับ น่าจะปรับ unstop แป๊บนึงนะผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันปรับ ulti นี่ว่ะ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันปรับอะไรอะ เออ อันนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่าปรับอะไร Single cast ลด cooldown ด้วยครับ 15 วินาที เอ้ย ลด cooldown 5 วินาทีครับ ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรอะ cooldown การไล่ซ้ำเวลาในการคืนเงิน ฮะ ฮะ ผมไม่เข้าใจว่ะ อันนี้ยอมรับเลยว่าไม่เข้าใจ แต่ที่แน่ๆ น่าจะได้ buff แหละครับผมว่านะ แต่จาก3 hit combo เหลือ2 hit combo ผมก็ไม่มั่นใจว่ะ ผมไม่แน่ใจเลย มาดู Hellion Hood ดิ Hellion Hood นะครับม็อบไม่สามารถทุบโอเค ก็คือเราไม่สามารถ silence ม็อบได้แล้ว อันนี้ถ้าถามว่า Hellion Hood กัน silence ม็อบมีผลอะไรใช่ไหม Hellion Hood มีผลในไอ้นี่เว้ย Code Rat Static อะถ้าเกิด Code Rat Static อันนี้มีผลละ ก็คือ silence ได้แค่คน แต่ว่า silence ม็อบไม่ได้ อ๋อฮะ โอเค แล้วก็ armor อะไร Spectre armor อุ้ย Spectre โดนไอ้ Spectre buff ว่ะเอ้ยแชท Spectre buff <laughs> ไอตัวมีมได้ buff เฉยระยะ area เพิ่มขึ้นครับ เมตรหนึ่ง ก็ได้มีมเพิ่มมากขึ้น น่าจะหมดแล้วนะผมว่าน่าจะหมดละ หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับล่างๆก็ไม่สำคัญแล้วผมว่านะ ว่าไม่น่าสำคัญละเออหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ที่หนักเอาที่เยอะที่สุดนะสำหรับผม ผมว่าเป็นไอ้นี่วะเป็น Life Tot ผมว่า Life Tot น่าจะโดนเยอะแล้วก็เป็นตัวไฟนะ Framework ผมว่าแค่นั้นละน่าจะหมดแล้วแหละ ก็ประมาณนั้นครับ